จับลาวก่อนสาธุสาธุก่อน เอาเอาเดียวเอาเดียวเอาเอาเดียว เอาเดียวครับ เวลาวัฒนาเนาะ ลาวพัฒนาเอาไหนเอาไหนเอาไหน เอาไหนลูกเอามา เอาไหนครับเอาเดียวเดียวเอา เอามา เอามาเอามาเดียว เอาจับเอาใส่ก่อนเอาใส่ก่อนเขย่าก่อนเอาใส่ เอาใส่เขย่า
ตาตา เหมือนกันเลย
เอาเอาใส่เขย่าก่อนให้จับมันเดียว เอามา เอามา เอาเอาจับมันเดียวก่อน ลาวพัฒนาว่า เอาขอขออันเดียวขออันเดียว อันไหนมาอันเดียวขออันเดียวครับ
ไม่ได้บอกเราไม่แบบนี้
เอาไหนเอาไหนเอาใหม่เอาใหม่เอามาใหม่ เอาเอาใหม่เอาไหนเอามาเอามา
ไม่แบบเอาแบบนี้
เอามาอันไหนอันไหนเลขเอาเลขลาววันนี้จะออกเอามา เร็วมาครับ มา มาครับเอามาหนึ่งแท่งเร็วเอามา มา แอป แอปเอามา
มันไม่ทำอะไร
ขอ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 หนึ่งอันนะ
ไม่ไม่
มามาหนึ่งอันเร็วเอามา
ไม่อีกก็
เอามา
อีกก็
เอามาพ่อจะจุด
ไม่
เอามา เอามาพ่อจะจุดขอหนึ่งอัน
ไม่หมดจุดกันเลยอ่ะ
เอามาขอหนึ่งอันพ่อจะจุดเร็ว เอามา ไหนอันไหนอ่ะให้พ่อ จะให้จุดวันนี้วันไหนเรียกเราจะให้จุดวันนี้เอา ฮะเอามาขอขอหนึ่งอันเร็ว ขอหนึ่งอัน ขอหนึ่งอันครับอึ๊บอันนี้ใช่ไหม เอาเดียวเอาเดียวเอาเดียว อันเดียวเนาะ อันเดียวเนาะ เอาเลื่อนไปก่อนเอาขออันเดียวนะ สาธุนะลูกเนาะ อ่ะขอลาวพัฒนาเหมือนนี้เด้อบาง แฮปปี้เนาะ
เพียงในน้าจ้ะ
แฮปปี้จับไว้แล้วหนึ่ง สาธุ ขอสองตัวครับลาวพัฒนาสาธุ ครับ เอาลูกเอาสองลูกลูก เอาสองลูกนะ เอาจับไปดิ เออสองลูก เออเอาสองลูก เอาสองลูก เออเอาสองลูกเร็ว
ไก่ไก่ ไก่ไก่
ไหนไหนลูกไหน
กูไก่ไก่ มันจะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาจับก่อนจับทีละลูกสิ
อืม อันนี้อันนี้ไข่
เออนั่นแหละอะไรนะเก้านะเก้าใช่ไหม ไหนดูดิ
อุ้ยทุบไม่ได้
ไหนดูเก้าแล้วอีกลูกหนึ่ง แล้วลูกหนึ่งดิ
อืมเดี๋ยวนี้ ไม่เลย ดิ
อืม
งดิง ดิงดิง ดิงดิง
เอาขอจับลูกหนึ่งเอาหนึ่งลูก
ไหน
เอาอีกไม่จับ
ไปข้างหลัง
จับในนั่นน่ะจับสักลูกดิเอาจับเนี่ยจับออกมาดูดิ
ไหน
จับออกมาดูดิสักลูกเนี่ยจับออกมาเนี่ย จับมา
ไหน
เนี่ยจับออกมาว่าอะไรตัวอะไร
ฮะ
นั่นแหละเอาจับมาหนึ่งตัว จับออกมาหนึ่งตัว จับออกมาหนึ่งตัวเร็ว
เอ้ย ไหนอ่ะ ฮะ
หายแล้ว
อืม
จับหน่อยสิ
อืม
จับสิเอาลูกไหน
อื มอันนี้ไก่อะ
ปึ๊บ อันนั้นอะไรเรียกอะไรนะ
ไก่ไก่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่เอาอีกลูกหนึ่งอีกลูก
ไก่ไก่อยู่นู่น
ครับไข่ไก่อยู่นู่นเอาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ไหนลูกอีกต่อไป
อันนี้ไก่อะไร
ไข่ไก่เอ๊ะก็ได้
ไหนอะ
นู่นไข่ไก่ไก่อยู่เอ๊ะก็ได้นะ
ไหน เอ้ย
เออเอาใส่นี่เอาใส่นี่เอาเก็บใส่ได้เก็บเก็บ
หนูนี่เอง
อืมไม่มีแล้วไปเก็บไปไปเก็บใส่ไป
เหรอ
เออไม่มีแล้ว
เอ้ยไก่อะ
เออไม่มีไม่มีไก่หลวงพ่อหลวง
เอ้ยรวยอะ
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ไม่
เออหลวงพ่อเอาเก็บเก็บเก็บ
ไม่ ไก่ไก่ ไก่ ไก่ไก่
เออ
ไก่ไก่
ก็สิเออ
เฮ้ย เอ้ย ก็
แล้วก็
เอ้ย นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
จับ
นี่นี่
จับ
นี่นี่ นี่นี่ อืม
อืม
ไม่ใช่ ฮะ
เดี๋ยวจับ
อืม ไม่ใช่ ไก่เหรอ อืม อืม อืม
ดึงดึง
อืม เอ๊ะ อืม เอา เอ๊ะ หนึ่ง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  บ้าอืม เอาไป โอ้ เย้ แต่แต่แต่ไม่ได้ ไหนเกินเอาก็ไหนอันนี้ เอา ได้ ได้ อ๋อได้
ที่เฮ็ดเปื้อนนะหมองนอนหมอง
เออเราถุง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราถุง จ้า จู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  จู
อืม
จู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  จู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  จู ไข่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  ไข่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 
เอกก็ได้เอกว่ะ
แล้วก็ก็จะทอด นี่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  นี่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  ได้เอามาเตะเตะ ได้ เตะเตะ ติ๊ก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 ไม่ได้ ฮะได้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 หนึ่ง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  เจ็บติ๊กติ๊ก หนึ่ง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  หนึ่ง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  ว้าว รถแต่ หนึ่ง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  เฮ้ย อืม ใช่ อืม ใช่
ขอเลขขอโชคขอเลขลาวพัฒนาของประจำวันที่
นี่นี่นี่ ไอ้ น่าดึง
ที่เจ็ด
ได้
สาธุ
เอา ได้ดึง
สาธุ
รถหนูไหนอ่ะ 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 รถ รถหนูไหนอ่ะ
นี่ไง
ไหน เจอแล้วเหรอ บึ้นบึ้นบึ้น บึ้นบึ้นบึ้น
สาธุสาธุ
บึ้น บึ
ที่ให้กวนลงวันนี้
้น ฮัลโหล อืม เอา เอา เดี๋ยวเอาโคหนู รถมันช่วยหน่อย สวัสดีนะ ไปไหนชอบจิต เอาหนูหนู ดูได้เหรอ นี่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 เดี๋ยวละ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม วัดเขา ติดติด ติด ติด ติดไอ้บ้านของรถ ติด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 ติง อ๋อ อ๋อ รถอยู่ข้างนั้นเหรอ เอ๊ะ อืม อืม ติงติงติง ว่า ไหนนะ ไหนเรื่องอ่ะ ไหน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  ไหนโอ๊ย ยายเป๋ว เดี๋ยวอันนี้ยายเป๋ว
ครับเจ็บนั่นแหละ <laughs>
ดูหนังลงอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่อยลงลูก
ลงแล้ว ลงแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวระวังเดี๋ยวลงลงบนไดยากลูก ลงได้ไหม
ลงแล้ว
แล้วก็ถอยลงนะถ้าลงจับถอยลงนะเอาใส่กระเป๋าเอารถใส่กระเป๋า เอารถใส่กระเป๋าก่อนแล้วก็ถอยลงนะ ถอยลงนะค่อยจับลงถอยลงเรื่อยๆนะ สาธุเด้อ พระเจ้าหลวงพ่อดำพระแม่ยา เทพประสิทธิ์ทองคำพระหลวงพระยาปู่ พุทธิบาท สัพพพุทธธรรมพระสงฆ์องค์มหาสังฆองค์องค์พระพุทธองค์พระแล้ว ญาติตายายเทพประสิทธิ์ทองคำพระยำพุทธกู ขอโชคขอลาภขอเรียกลาพัฒนาขอวันนี้เกียรติ สาธุ
เย้แป๊ว
เอาเอาไว้เอาไว้ เอาไว้ลบมันนั่นนะอันที่ยังไม่ได้เปิด ใส่ถุงผ้าไว้เดี๋ยวมันทำแตก แม่เลยนี่ไว้จะโขมโขมไปไหนเนี่ยรอแป้งหมดเออแป้งมันก็ไม่มี
สาธุเด้อให้โชคให้ลาภ
แป้งน้อยมัน
ให้มีเงินทองใส่สวยนั้นเถิด
พ่อตัวตาก็ไม่เอาไป เอาเครื่องต่อ มา ซื้อแป้งแกใหม่ได้เนี่ยครับ ทิ้งไว้
จุดธูปครับขอขอเรียกลาวพัฒนาครับ
เอาปลาร้าขวดนึง แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำตาล แล้วก็เอาไอ้แป้งเค็มด้วยสีฟ้า